สวัสดีค่ะ ฉันครู โสพิศ Sopit channel จะมาชวนเพื่อนทำมังคุดลอยแก้ว หลังจากที่เราได้มีการทำกระท้อนลอยแก้ว มะยงชิดลอยแก้ว วันนี้เราจะมาทำมังคุดลอยแก้ว ในเมื่ออากาศร้อนๆนะคะ เราก็จะหาผลไม้ ในน้ำเชื่อมเย็นๆทานนะคะเราจะใช้มังคุดประมาณ 1 กิโลกรัม น้ำ 400 มิลลิลิตร น้ำตาลหวานตามชอบหรือประมาณ 100 กรัม แรกเราจะต้องนำมังคุดเนี่ยไปล้างก่อน เพราะว่าเก็บมาจากสวนนะคะ บางทีก็จะมีอะไรที่ซ่อนแมลงนะคะ ที่กลีบเลี้ยงเนี่ย เราจะต้องไปล้างก่อน เพราะว่าหลังจากที่เราปอกแล้ว เราจะไม่มีการล้างน้ำนั่นคุณเราล้างน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเอากลีบเลี้ยงออก เพื่อที่จะล้างตรงส่วนนี้ให้สะอาด เพราะว่าเรามาแกะแล้วเนี่ยเราไม่ล้างน้ำฝุ่นมีอะไรจะได้ไม่ตกเข้าเนื้อของวิธีการแกะมังคุดเนี่ยนะคะ ใช้ได้หลายรูปแบบ ถ้าเราไม่ใช้มีดนะคะ เพื่อนเห็นก้นมังคุดตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้นะคะ เราก็กดลงไปเลยค่ะนะคะ กดลงไปนิดนึงบุบแบบนี้ใช่ไหมคะ กดลงไป บุบแตก เพื่อนก็บีบแบบนี้เลยค่ะ จะได้เนื้อแบบนี้เลยนะคะ จะได้มังคุดสวยๆแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วเราก็แยกใส่ถ้วยไว้เลย หรือเพื่อนบางท่านนะคะ ไม่ถนัดกดนะคะ อาจจะใช้มีดแบบนี้ก็ได้ค่ะนะคะ ใช้มีดคว้านแบบนี้เลยค่ะ อย่าลึกนะคะ แกะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาตัดส่วนนี้นะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ทำจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปต้มน้ำเชื่อมกัน เราแกะเนื้อมังคุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปต้มน้ำกันเลยค่ะ น้ำเราใส่ประมาณ 400 มิลลิลิตรค่ะ เราจะใส่น้ำตาลหวานตามชอบนะคะ ประมาณ 1 ทัพพีเท่านั้นค่ะ ทัพพีนี้ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แค่นี้ ใส่เกลือเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เพื่อตัดรสหวาน ตาลละลายเดือดดีๆแล้วนะคะ เดือดพล่านแล้ว ไม่ต้องรอให้นานนะคะ เราสามารถปิดแก๊ส ให้ความเย็นให้ความร้อนเขาลดลงนิดนึงนะคะ เราก็เอามังคุดที่เราปอกไว้นี่ใส่เลยค่ะ นี้เลยค่ะเพื่อน นะคะ มังคุดเขาออกสีน้ำตาลเร็วมากเพราะว่าเขา มีแทนนินนะคะ เขามีแทนนิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ มังคุดส่วนใหญ่แล้วก็จะปอกไปทานไป ไม่เช่นนั้นจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวพอเย็นแล้วเราจะมาใส่น้ำแข็งทานกันค่ะ เราจะมา เสิร์ฟมังคุดลอยแก้วกันนะคะ น้ำแข็งเราไปทุบมา มังคุดที่เรา ลอยแก้วไว้เนี่ยนะคะเขาเย็นแล้วเราจะมาเสิร์ฟนะคะ ถ้าเพื่อนมีโอกาสในการจะทำเนี่ยเราเลือกหาลูกเล็กๆจะสวย นะคะ แน่นอน ของลอยแก้วต้องทานคู่กับน้ำแข็งนะคะที่เรา ไปทุบมาให้เล็กๆนะคะ ใส่น้ำแข็งเข้าไป นะคะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะไม่ต้องทำยากเย็นเลย นะคะเสร็จเรียบร้อย นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าผลไม้ หลายๆชนิดลอยแก้วได้หมดเลยนะคะณเมนูนี้ก็มังคุดลอยแก้ว เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วลองทำทานนะคะลองทำทาน ช่วงนี้ เดือนพฤษภา มีมังคุดออกสู่ตลาดเยอะแยะมากมายราคาไม่แพงแล้วค่ะ นะคะราคาไม่แพงลองนำมาทำมังคุดลอยแก้ว มีมะยงชิดลอยแก้วกระท้อนลอยแก้วนะคะเรามาทำมังคุดลอยแก้วจะหวานชื่นใจอย่างที่บอกหรือไม่ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะพบกับการแปรรูปอาหารประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ